สิ่งที่จุดประกายทำให้เราอยากปลูกผักนี่นะคะก็มีหลายเรื่องมากเลยนะคะอันแรกก็คือว่าที่บ้านเราเนี่ยทานผักทุกมื้อแล้วเราก็ได้ข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะว่าผักชนิดนั้นชนิดนี้เนี่ยจะมีสารพิษอะไรบ้างนะคะแล้วหลายคนก็บอกว่ายิ่งทานผักเยอะเนี่ยก็จะยิ่งได้รับสารพิษเยอะนะคะโอ้โหนี่เราฟังเรารู้สึกว่าก็อยากปลูกผักนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราอยากมีงานอดิเรกค่ะเพราะว่าอยากจะเข้าถึงธรรมชาตินะคะเพราะว่าที่บ้านมีสนามอยู่แล้วไปไปมาๆลูกมาแจมด้วยนะคะก็เลยเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวขึ้นมานะคะ
ธรรมดาเนี่ยผมเป็นคนที่กินผักมากนะครับเพราะฉะนั้น พอได้ยินข่าวเรื่อง สารพิษบนผักเนี่ยมันก็ชักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ การที่เราได้ปลูกเองเนี่ยเราสามารถจะมั่นใจได้ว่าเราได้ของดีนะครับแล้วก็อร่อยได้ด้วยนะครับ
ใช่เลยค่ะเดี๋ยวนี้เขาทานผักเกลี้ยงจานเลยค่ะทานผักเกลี้ยงเลยนะคะเพราะว่าเก็บเองจากมือนะปลูกเองด้วยแล้วเก็บเองด้วยนะ
พอเราตัดสินใจที่จะเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะจัดแปลงผักนะต้องทำอิฐขึ้นมาทำอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่เราได้ออกกำลังกายมากขึ้นเยอะเลยนะครับ
ชุดปลูกผักคนเมืองเนี่ยนะคะก็ทำให้เราเนี่ยปลูกผักได้ง่ายนะคะเพราะว่ามีปริมาณไม่มากเนื่องจากว่าสวนผักของเราก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาเพื่อจะให้ปลูกในพื้นที่เล็กๆของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะมีกระถางมีแปลงขนาดเล็กเนี่ยมันกำลังเหมาะมากนะครับแล้วสามารถที่จะ ช่วยให้เราด้วยงบประมาณเดียวกันเนี่ยเรามีได้หลายอย่างนะครับ
มีผักนะคะที่เราปลูกเองเพาะจากเมล็ดนี่นะคะเอาใส่กระป๋องโปรตีนก็ไปมอบให้นะคะเป็นการจุดประกายให้ดาวไลน์ได้ปลูกผักกันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะที่เราสามารถนำเอาสิ่งที่เป็นงานอดิเรกนะคะซึ่งเราคิดว่าเราจะทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็อยากจะทานผักที่ปลอดภัยด้วยตนเองเนี่ยเอามาต่อยอดเป็นธุรกิจได้
ถึงเวลาแล้วที่ช่วงนี้เนี่ยอเมจัดเป็นชุดเล็กนะครับซึ่งเหมาะกับพวกเรามากเพราะว่าพวกเราอยู่ในเมือง
การปลูกผักทานเองแล้วเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะก็ทำให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยทานได้สนิทใจมากค่ะ